วแสดงว่า หิวจริงๆฮ่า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 เออพี่เทพหิวอ่ะ ทั้งข้าวทั้งผักจานอย่างใหญ่เลยไม่อิ่มไหมพี่เทพ เป็นเพราะเสือสิบเอ็ดตัวแน่ๆเลย อืมแซ่บจ้าแซ่บอีหลีไหมอันพี่วาดเบิ่งดูกดเขามาจานบางอย่างสิเบิดอีกแล้วทั้งน้ำซุปน้ำอันบ่แม่นน้ำซุปเขาเอิ้นหยังกับน้ำผัดเบ้าแอเบ้าแอจักหน่อย <laughs> ป้าวันสวัสดีค่ะป้าวัน ขอบคุณทั้งเจ็ดสิบห้าล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย thank you so much everybody thank you everyone ป้าวัน โชคดี โชคดี เบ้าแอเบ้าแอ อีกประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวเจ้าเขามาเจ้าสิบอก เดี๋ยวเจ้าสิบอกว่า โอ้ย มาดามสูคนเก่าไปทางไหน <laughs> กินคักบ่หืมกับข้าวหมดไปแล้วอ่ะป้าวัน คุณทิพย์คนสวยสวัสดีค่ะ จากป้าวัน อืมอุ้ย คนมันสิอ้วนเนาะ กินอีหยังก็แซ่บเบิดเด้อีหลีเด้จังสิซื่อๆก็แซ่บน่ะเบิ่งแนะน้ำหลายๆก็เบิดแล้วคุกเข่าได้ฮะทำไมวันนี้มันช้าจังป้าวัน เพิ่งจะได้สามสิบสี่ สามสิบสี่นาทีอะนะป้าวัน อ้วนตรงไหน อืมป้าแมว ให้ป้าแมวทายว่าอ้วนตรงไหนอ่ะป้าแมว ป้าแมว ให้ป้าแมวทายว่าอ้วนตรงไหน ถ้าป้าแมวทายผิดนะ เดี๋ยวจะตับจับตีก้นให้ อ้วนตรงนั้น <laughs> ป้าวันเฉลยทำไม ป้าแมวก็ไม่ได้โดนตีก้นเลยอ่ะ เออ น้องทีน้องที ทั้งเผ็ด แซบแซบแซบน้องทีเบิดเบิด เบิดไปคดมาเพิ่มอีกละจานหนึงน้องทีอัน พักกระเบิด เข่ากระเบิด พี่ว่ามันย้อน ย้อนอันนี้แท้ๆเสือสิบเอ็ดตัวเจะเลื่อนอาหาร ต้องทีว่าพี่ฉลาดบ่ เอามาลิ้นใส่แก้วไว้ เพราะมันสีแดงคือกัน คนก็สิคิดว่าเฮากินไวน์ดินเนอร์โอ้ยสุก แซ่บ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 แต่แต่เสือสิบเอ็ดตัวมันพาเจริญอาหารน่ะ โชว์ขวดอีกแล้ว ป้าแมว โอ้ยป้าแมวดูที่เนี่ย ใครก็จะเอาใครก็จะเอาหนูไปเป็นลูกเป็นเมียเนี่ยป้าแมวถามหน่อย หืม เขาเรียกว่าอะไรนะกินสร้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่มแมันบ่ กินสร้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่ม